สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ชุติมาศรีป้อมนะคะ ก็ปัจจุบันอายุ สี่สิบสี่ ปีค่ะ
ครับเอ่อวันนี้พี่เอ๋มาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
อ่าหลักสูตรเทรนเนอร์วิทยากรแล้วก็ครูสอนนวดค่ะ
อ๋อคือมาเรียนหลักสูตรเทรนเนอร์เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
หลักสูตรนี้ครูท่านเป็นผู้สอนนะครับวันนี้
วันนี้จะเป็นอ่าครูน้ำครูฝ้ายค่ะ
ครับ ครูสองคนสองท่านสอนเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ประทับใจนะคะใจดี
ฮะ
โดยเฉพาะครูฝ้ายจะพูดเหมือนเทปมากเลยค่ะ
ครูป้ายครับ
น้ำเสียงเขาจะ
ฮะพูดเหมือนเทปเลย
น้ำเสียงเขาสม่ำเสมอมากเลยนะคะตั้งแต่เริ่มเรียนจนเลิกเรียนนะคะ
ครับ
น้ำเสียงครูฝ้ายนี่ดังกังวานฟังชัดเข้าใจง่าย
ฮะ
แล้วก็จะมองประสานตากับนักเรียนตลอดนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วเอ่อพี่เอ๋มา เรียนที่นี่นี่ทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดฮะ
เอ่อก็ จากอินเทอร์เน็ตนะคะ จากอินเทอร์เน็ตค่ะ
ครับ
ซึ่งซึ่งเอ่อจริงๆแล้วพี่เอกก็มีอาชีพประจำอยู่นะคะ
ฮะ
ค่ะ ก็ทำเอ่อเปิดขายวิทยุสื่อสารแล้วก็ศูนย์ซ่อมที่บ้านหม้ออยู่นะคะนี่คืออาชีพหลัก
อ๋อ ครับ
แล้วเราก็ทำตั้งแต่ปี สองห้าสามเจ็ด ก็รู้สึกว่ามันอิ่มตัวและการตลาดตอนนี้มันก็นะคะ ด้านเกี่ยวกับเพราะว่าของประเทศจีนเนี่ยนำเข้ามาทำให้สินค้าพวกนี้นะคะ มันโลเกะแล้วก็กำไรน้อย
ฮะ ฮะ
ก็เลยมองหาช่องทางอาชีพเอ๊ะอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมองว่าอาชีพนี้มันมันน่าจะได้ไปได้ตลอดนะคะ
อ๋อฮะ
ค่ะ
ก็เลยมาเรียนแล้วมาเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างครับประทับใจอะไรสถาบันของเราบ้างไหมฮะ
หลายอย่างเลยนะคะ โดยเฉพาะบุคลากรก็คือครูนะคะแต่ละคนกันเองมากนะคะ
ครับ
แล้วก็ทำให้เราไม่เกรงนะคะ แล้วก็เข้าใจง่ายไม่ดุนะคะ ค่ะประทับใจตรงนี้ค่ะ
ครับ สุดท้ายจะให้เอ่อพี่เอ๋ฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ ท่านใดนะคะ ที่อยากจะมีอาชีพเสริม หรือไม่ก็จริงๆอาชีพนี้ก็สามารถทำเป็นอาชีพหลักได้เลยนะคะ ถ้าเรามีใจรัก อันดับแรกต้องใจรักก่อนนะคะถ้าไม่ใจรักเนี่ยก็คิดว่าคงจะยากนะคะ
ครับ
อันดับแรกอย่าไปคิดถึงกำลงกำไรหรือเงินอะไรมากมายนักนะคะ อันดับแรกคือว่าความสวยความงามเนี่ยต้องใจรักก่อน แล้วก็ตัวเองก็ต้องดูดีก่อนนะคะทุกอย่างก็จะดีหมดนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เอ๋มากนะฮะสวัสดีคร
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ับ